บัดทีนี้หิวข้าวแล้วเด้อจ้า สิพาไปกินแกงเห็ด ใส่ผักอีตู่หลายๆ หอมๆ เนาะจ้า แม่วิกกี้สิพาไปแกงเห็ดแซ่บๆ เห็ดนี่ก็ไปเก็บเอาในป่า ป่าของนอร์เวย์นี่ โอ้ย เห็ดอุดมสมบูรณ์ เก็บเห็ดฟรีเด้อจ้า อยู่เมืองนอกก็ได้กินแกงเห็ดลาวๆ ได้เด้อ ผักอีตู่เด้อจ้า ผู้ใดอยากเอาไปใส่แกงเห็ด มาเด้อจ้า งามงาม หน้าหนาวแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสี เอาผักอีตู่เข้ามาในเฮือนแล้ว โอ้ย ใส่แกงเห็ด ใส่หมกปลาเนาะจ้า แม่วิกกี้สิพากินแกงเห็ดอันนี้เด้อค่ะ อุปุอิปิอยู่ เอา มันก็คืออันนั้นแท้ มันชื่อว่าพริกโซบ พริกแปลว่าอันนั้นของผู้ชายแม่จ้ะ คือบ่ คือสิกรุบกรับกรุบกรับดีเนาะจ้ะ เอ้ย เห็ดพริกโซบ มื้อนี้แม่วิกกี้สิแกงนี่เด้อ ผู้ใดอยากซิมมาเด้อจ้ะ คือคัก แกงใส่ผักอีตู่เนาะ คือสิอ่อมล่อมอ่อมล่อมดีเนาะ อันบางส่วนเขาสิลวกเก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาไว้กินตอนหน้าหนาวค่ะ ใส่ผักขาพร้อม โอ้ย แซ่บคัก เห็ดแซ่บกว่าบ้านเฮาอีกเด้อจ้า มันหวาน มีผักขาพร้อม โอ้ย ยำปูม้า แซ่บๆ จวดๆ ได้จ้า โอ้ย ซุปหน่อไม้ส้ม เอาโลด แซ่บๆ นัวๆ ใส่ปลาแดก จั่ว หน่อไม้ส้ม จั่ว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 
มันเป็นคู่คนเลยล่ะ
กินอีปูได้อจ้า แซ่บๆ แม่วิกกี้กินอีปูโซ่ได้อจ้า
แซ่
บจับจับ เอาได้อจ้า มีอีปูพร้อม
เว้าอีหยัง
มีหม่ำปลาพร้อมเด้อจ้า หม่ำขี้ปลาจากอุดรพะนะ แม่วิกกี้สิซิมให้เบิ่งเด้อจ้า
อำลำ
ขมคักเด้อ อ๋อ ขมคัก หม่ำอะไรเนี่ย แม่วิกกี้กินไม่เป็นเลยค่ะ รับไม่ได้ เอาอีกแบบนึงนะคะ อันนี้แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดสำปะปีสำปะปุ้ย <laughs> ใส่ใบยะนางคักๆ แม่วิกกี้สิซิมให้เบิ่งเด้อ
แซ่บ
อย่าสั่น
อย่าสั่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
อาปากหันมาอย่างนี้ หันใส่กล้องคุณ
โอ้ย ว่าซั่น อันนี้
แซลมอนแซลมอน
หมดแล้วหมดแล้วไปชุ่ม
อันนี้
เออ
อีตอมคนก็บ่เฮ็ด
ส้ม
ซุปหน่อ
ดีๆ
สมหน่อไม้ส้มนะจ้า
ไม้ส้ม
สมน้ำไม่สม
โอ
สมน้ไม่สมน้ำไม่
้ย <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มนะจ้าโอ้ยมีว่าตำแซ่บแซ่บก็มีเดียน
สมน้ำไม่สม สมน้ำไม่สม
น้ำไม่มาจากไสก็บ่นั่งอยู่จะไป
สิ หน่อไม้มาจากอุดรซี่
เออ
ยายหนิงเอามาได้อค่ะแม่วิวะ
เออดังสิ
แม่วิกกี้จะซิมให้เบิ่งได้อจ้าอ้าว
อืม
แซ่บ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 ลงทง
เอาแซลมอนไหม
อ่ะ
แบบลงตรง
มีหยังอีกจ้า
ปลาแซลมอน
เดี๋ยวได้สิเฮ็ดให้อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
มาที่นี่ซุปบะเขือแล้วจ้านี่ซุปบะเขือ
เออคือบ่เสีย
หมดแล้ว
เอาคำพี่เอาคำ
ไก่ดีหมดแล้วเต็มถ้วย
<laughs> กินไก่สิมื้อเลยเด้อ ค่ะครับซุปบะเขือ
เฮ็ดไปน้อยๆยังกินยาก
แซ่บคักแซ่บ แซ่บคักหาได้แซ่บซ้ำแม่วิกกี้บ่มีเด้อจ้ามาลองซิมนะ
เอาไปหลาย
โอ้ยมันมีคนไปซื้อหันมันซ่าที่ไหนเนี่ย
ยำปูตัวผู้แซ่บแซ่บ
เดา มันจะเป็นจมูกแท้
แล้วบ่หลายดอกแค่นี้
โอ้ปวดหัว
มื้อนี้เพิ่นจ้างมากินโซ่ได้อจ้า
นั่นปวดหัวแล้วมัน
ครัวยายว่าซี่อ๋อ
เพิ่นก็มันคักจางมากินโซ่ซั่น ป้านว่ากูมีเงินเดือนว่าหยังก็สิว่าอู้จะมันคักเนาะยายเนาะ
สอศรีสะเกษขั้วสอศรีสะเกษ
อืม
มากินกล้วยสอศรีสะเกษแล้วจ้าการันตี แม่วิกกี้ให้หาดาวเด้อค่ะ แซ่บคักยำอีปูนี่ยังแซ่บ
ลูกโดดอยู่ตั้งไง นึกว่าจะเอาลูกโดดใส่
บ่เอาขิงใส่เอา ต่อไป
ปลาตอนที่นี่ยำสอศรีสะเกษกินปลาแซลมอนเด้อจ้า
อยาก
ปลาแซลมอนนี่เพิ่นก็ไปตกเอาเด้อค่ะของนอร์เวย์
เศร้าลูกบอกว่าเศร้า
<laughs> โอ้ยมาได้ใจกินยำปลาแซลมอนแซ่บแซ่บแซ่บย่อยลง
เฮียออกแล้ว
เอาเฮีย ย่อยปกปก
เฮียลงใส่ร่องนมได้อจ้าแซ่บคัก
ซอซอซออย่าเว้าดูแลแน่ซั่น
เศร้าสั่นบอกว่าเศร้า
<laughs> วาซาบิอุ่นจมูก กรอบคัก
สวยสวยลูกสวย
โอ้ยหม่ำขี้ปลาได้จ้าจับขี้ปลาไม่ยังเดียว
แต่กินลอย
ครัวยายบาท
อย่าว่า
เด้อจ้า